สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับผม บรรยากาศเย็นๆนะครับ หมอกลงนะครับผมมื้อนี้ก็สิพามายามกับดักหนูคือเก่าครับผม ไปติดตามกันครับว่ามันสิเป็นจั่งใด หมายเก่าเขาเจ้า ใส่ไว้ใส่ล่ะ ยังเหมือนเดิมครับผม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเอาติดตามต่อครับ ใส่ไว้ใส่ละ คือเก่าอยู่ครับ บ่คือเลยครับเบิดแล้วหนูอยู่นี่ ยังคือเก่าครับ โอ้ย เอา บ่ลั่นครับ แต่เงียบเบิด เฮ้ย เอาครับผมติดตามต่อ ลุ้นกันต่อครับผม ลุ้นกันต่อ จ๊ะเอ๋โอ้ยมีตัวครับมีตัว มีตัวแล้วครับ โอ้ตัวงามเลยครับ ตัวสวยๆ สวยงามครับผม หนึ่งนะครับแต้มหนึ่งเข้ามาแล้วโอ้งามครับงามงาม เอาติดตามหลังต่อไปครับผม หนึ่งแต้มแล้วครับหนึ่งแต้มแล้วนะครับ หลังต่อไป ชื่อใด อยู่นี่แหละ โอ้ยคือเก่าครับ ฟ้าวหลัง ติดตามครับผม เย็นอยู่เด้ครับ ยามนี้ก็เลย ยังคือเก่าอยู่ครับ คือบ่เข้าว่า เอาครับ ติดตาม ดักหนึ่งอยู่นี่ ยังคือเก่าอีกแล้ว ศูนย์ตัว ปึ๊บ โอ้ย ยังคือเก่าอยู่ครับ บ่มีหนูวะ อยู่ไส โอ้ คือเก่าอยู่ครับ บ่มีหนูแล้ว เบิ่งครับ ขวดใหม่ๆ เลย หมู่บ้านนี่บ่มีเลยครับ นี่ขวดมาใหม่ๆ เลยนะครับ หมู่บ้านบ่มีครับผม แต่ว่าบ่เข้ากับนะครับ โอ้ย ขวดใหม่ๆ นะครับ กับอยู่นี่ บ่เข้า เอาครับ ติดตาม เอา รุ่นสุดท้ายแล้วครับ ขวดใหม่ๆ ยังบ่เข้ากับอยู่ อยู่ไสล่ะกับบาดนี้ นี่ก็คือเก่านะครับผม ครับผม สรุปผลงานนะครับผม มื้อนี้ก็มีโตอยู่ครับ ได้โตหนึ่งนะครับ พอกินนะครับผม ก็โตงามอยู่นะครับ นี่ครับ เว็นกำลังจะขึ้นครับพี่น้อง โอ้ นะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ คลิปต่อไปนะครับผม ว่าครูอีสานพาทัวร์สิพาไปเลาะทางไหนอีกนะครับผม ดีใจแล้วครับ อย่างน้อยก็ได้ตัวหนึ่งอยู่นะครับ แต่หนูหลายอยู่เด้ครับ มันเข้ากับนะครับผม อย่างที่เราเห็นในคลิปไปนะครับ ขวดใหม่ๆ ก็บ่เข้ากับนะครับผม ครับผม วันนี้ก็ขอจากไปแล้วครับผม สวัสดีครับ